สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้ยังมีคนเดินมาอีก ไม่โตขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเก็บเพราะว่า คงไม่โตแล้วล่ะค่ะ เสียดายจัง <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวช่วง ช่วงสปริงเขาก็เกิดมาอีกแน่นอน เพราะเชื้อตรงนี้เยอะมาก ให้ดูก่อนนะคะ นั่นน่ะ ลืมถือมีด ลืมหยิบมีดอีกค่ะ โอ้ย เอากลุ่มนี้ก่อนนะคะ นี่ กลุ่มนี้ก่อน อ๋อ คงไม่มีใครเอาดินมามากลบไว้แล้วค่ะ เขาดันดินขึ้นมา ถ้ามีคนเอามากลบไว้เขาคงมาเก็บแล้ว อุ้ย โดนดอกเล็ก คงยัง ยังไม่มีใครเดินมา ถ้ามาหมาเห่า อุ้ย ดูสิ ดอกเล็กๆ เยอะเลยตรงนั้น ดูสิเนี่ยค่ะ เนี่ยที่ติดอยู่ตรงนี้อีก ดอกขนาดเนี้ยอร่อย เก็บไวกว่านี้ไม่ได้ ดอกมันจะหลุดจากขาค่ะ สวยจัง สวยนะเนี่ย ดูดอกเห็ด สวยสวย อืม นู่นนะคะ ดอกเริ่ม เมื่อ เมื่อวานนี้เป็น Black Friday พวกเราไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าฝนมันตก และอีกอย่างหนึ่งไม่อยากไป ไปเข้าแถวยาวค่ะ ดูสิ เหมือนกับเห็ดปลวก เหมือนกับเห็ดโคนเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ดอกหลุด ไหน โอ้ย ลองดูตรงนี้สิ ตรงนี้ ค่ะ โอ้ อุปสรรค <laughs> หยิบดอกเล็กมา นั่นน่ะ เฮ้ย นั่นนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน ล้นมือ อืม สามดอก ดินล้วนล้วน นั่น ตรงนี้กลบไว้ เอาไว้ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้ก่อน โอ้ย หลุดแน่ เอาอีกแล้ว โอ้ย มีคนเดินมา มีคนเดินมา Morning ไม่เห่าลูกไม่เห่า ไม่เห่านะ เอาหมามาด้วยมันจะดีอย่างหนึ่ง จะรู้ค่ะว่ามีคนเดินมา <laughs> น้องเห่าทำไมอ่ะ เขาไปไกลแล้วไม่ต้องเห่าแล้ว หยุด ดอกเล็กแต่ขายาว อย่างเงี้ยอร่อย น้องหยุดได้แล้ว หยุด น้องหยุดเลย หยุดเลย เห่าไม่หยุดเลยค่ะ ตรงนี้ พี่เขาชวน ไปเดินหาเห็ดนางรม ขี้เกียจค่ะ ตรงเนี้ยก็เพราะความ ความขี้เกียจ ที่ขี้เกียจที่บอกเนี่ยคือ ขี้เกียจ แต่งตัว แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยลงมาข้างล่างกลับขึ้นไปอะ เราต้องรีบอาบน้ำซักเสื้อผ้าเลยอะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี้ย เรายังไม่ต้องอาบน้ำเลยค่ะ ถ้าลงมาข้างล่าง สวยจังเลย ไม่เห่าแล้ว สวยจังเลยค่ะ โอ้โห เยอะแล้วนะเนี่ย เป็นกลุ่มที่ใหญ่ เห็ดกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ อันนี้ไม่ใช่รากเห็ดนะคะ เขาเรียกว่าไมซีเลียมน่ะ ซึ่ง ซึ่งสำคัญมากๆเลย นั่นน่ะ <chuckles> สนุก ชอบ ชอบเก็บเห็ดถั่วเนี่ย สนุก เสียดายอะ อยากจะเจอ อยากจะเจอ อีก ที่มันเป็นทุ่งหญ้าที่คนเดินน้อยน้อยๆอะค่ะ ที่ไม่ต้องเก็บแบบ แบบรีบๆ แบบเนี้ย ดูสิ เนี่ย ดูค่ะ มันก็น่าสงสัยนะ หรือว่า มีคนที่เขาทดลองเพาะเชื้อเห็ด แล้วก็ลองเอาเชื้อเห็ดมาโรยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครก็ตาม ถึงจะมีคนเอาเชื้อมา เชื้อเห็ดมาโรยก็ดีแล้ว ขอบคุณมากๆซะด้วยซ้ำ มีเห็ดให้ได้เก็บ เนี่ย ทีเนี้ย ยังมีดอกเล็กๆอ่ะ โอ้เหมือนปราสาทเลย เริ่มสว่างแล้วค่ะ แฟลชปิดได้แล้วมั้ง นู่นน่ะ ยังไม่เคย ยังไม่เคยเก็บเห็ดที่พอดึงขึ้นมาแล้วมี มีเป็นเส้นใยแบบเนี้ย หมายถึงเห็ดถั่วนะคะ เนี่ย โห ดอกเล็กดอกน้อยติดขึ้นมา ว่าจะไปฉีด วัคซีนเข็มที่สามยังไม่ได้ไปสักที เดินไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ อย่างวันนี้จริงแล้วอ่ะก็เดินไปฉีดได้แต่ว่า เมื่อคืนนอนน้อย ที่นอนน้อยนี่ก็เพราะว่า YouTube <laughs> ตัดต่อคลิป เอาคลิปลงแล้วก็ โอ้โหตัดต่อคลิปเนี่ยมันนานมากคนอื่นอาจจะไม่นานค่ะ ตรวจทานดีโหยนานจังเลย นี่นะคะ โหคลิปนี้ยาวแล้ว อันนี้กลบต่อยังมีเชื้ออยู่นะคะเนี่ย เนี่ย ปิดไว้ เอาใบไม้มากลบไว้ มาให้ดูที่เก็บ นี่ค่ะเยอะแล้วนะนั่นน่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวจะเก็บกลุ่มนี้ต่อไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัย สวัสดีค่ะ